สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะกุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนถึงสิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะอาจารย์ขอขอบพระคุณทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะค่ะเรามาเริ่มต้นการอ่านดวงด้วยไพ่ Oracle ไพ่ฮารุนะคะ พลังงานไพ่ใบที่หนึ่งสวยงามมากเลยค่ะไพ่บอกว่าความหวังค่ะเป็นภาพแสงเทียนนะคะ จุดสว่าง แสงสว่างจากเทียนเป็นแสงนำทางแห่งชีวิตของท่านเปิดพลังดีๆให้ท่าน หวังอะไรไว้ก็จะได้ดังหวังนะคะ อะไรที่มันไม่ใช่มันก็อาจจะต้องจบและตัดใจจากมันนะคะอ่ามันจำเป็นต้องทิ้งในสิ่งที่มันไม่มีค่าพอสำหรับเราอีกต่อไปแล้วนะคะไพ่บอกงั้นนะคะแล้วก็เป็นไพ่แห่ง ความปิติยินดีแล้วอ่ะบางสิ่งเนี่ยมันมันหมดเวลากับการที่จะไปต่อ เราก็จำเป็นต้องจบนะคะแล้วเราก็มาเริ่มต้นอะไรที่มันทำให้เรามีความสุขและ ทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตเรามีค่ามีคุณค่านะคะท่าน ก็จะมีความสุขในสิ่งที่ทำนะคะไพ่ขึ้น ความดีใจอะค่ะนะคะ อีกใบค่ะอาจจะเป็นเรื่องของที่จะต้องทุ่มเทกับงานเคร่งเครียดกับงานอยู่บ้างแต่นั่นแหละสิ่งนั้นมันก็จะทำให้ท่านเนี่ย เกิดเขาเรียกว่าความมั่นคงแล้วมีคนนับหน้าถือตามีคนให้เกียรตินะคะความยุติธรรม นะท่านใช้ชีวิตบนความถูกต้องความยุติธรรมท่านเป็นคนที่ มีศีลธรรมก็ได้ถ้าอาจารย์มองหน้าแล้วก็มีความรับผิดชอบค่อนข้างสูงทำงานเอาจริงเอาจัง อ่าแล้วก็อยู่ในคุณความงามความดีแล้วก็อยู่ในความถูกต้องอยู่ใน จารีตประเพณีอยู่ในขนบธรรมเนียมอยู่ในกฎกติกาของสังคมนี่คือตัวท่านเลยเป็นคนปฏิบัติตัวที่ไม่ได้อยู่นอกกรอบอยู่ในกรอบกติกาของสังคมอย่างดีเลยค่ะ พลังงานความดีเนี่ยถึงทำให้ท่านแบบมีชีวิตที่รุ่งโรจน์แล้วก็รุ่งเรืองนะคะ ขอให้เป็นเหมือนที่ไพ่ขึ้นนะโอเคเรามาต่อด้วยดวง ความรักคนมีคู่นะคะ ดวงคนมีคู่ชาวมังกรค่ะ ท่านขึ้นไพ่เก้าเหรียญนะคะคนมีคู่ตอนนี้อาจจะมีความสุขกับการงานนี่แหละกับตัวเองนี่แหละมั่นความมั่นอกมั่นใจความเขาเรียกความรักตัวเองหรือศรัทธาตัวเองมีความสำคัญนะ อาจารย์มองคนมีคู่ตอนนี้รู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองรักตัวเอง และมีความทะเยอทะยานในสิ่งที่อยากมีอยากเป็น สิ่งที่ตัวเองใฝ่ฝันนี่แหละเป็นทำให้ตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จ ต่อไปก็จะเป็นความรักที่อบอุ่นได้ ความรักที่อบอุ่นเริ่มจากพลังงานของความมั่นคงความมั่นใจในตัวเองการดำเนินชีวิต ที่แบบอยู่บนความถูกต้องนั่นแหละอย่างไพ่ Justice ขึ้นมาเนี่ยนะคะ ท่านเป็นอย่างนั้นนั่นเองนะคะ แล้วท่านก็เพียบพร้อมด้วยเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะอย่างเก้าเหรียญ Emperor เนี่ยร่ำรวยนะคะอัศวินเหรียญอีกต่างหากท่านจะสามารถทำให้ ครอบครัวหรือคนที่ท่านเข้าไปเกี่ยวข้องมีความสุข ท่านเห็นค่าของคนอื่นและเห็นค่าของตัวเองค่ะ เรามาดูคนคนนั้นของท่านบ้างนะคะนี่คือตัวท่านนะท่านก็รักคนของท่านนั่นแหละแต่เราก็อยากดูคนนั้นด้วยว่าเขาคิดยังไง เขาเป็นไพ่ The Hangman ก็แปลว่าเขาก็รักและผูกพัน นะคะ รักและผูกพันกับท่านไม่เปลี่ยนแปลงไม่ไปไหนเหมือนกันค่ะก้าวไม้หยุดอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนอ่ะนะ นานแค่ไหนก็จะรอถ้าเกิดว่าท่านกับเขาอยู่ห่างไกลกันนะคะอาจจะอยู่คนละจังหวัดและประเทศคนละประเทศเขาไม่มีวันที่จะเปลี่ยนใจ แปดไม้นะคะเขา จะ พยายามที่จะทำให้ความรักมันต่อยอดและพัฒนามากขึ้นนี่คือความคิดของเขานะ จะพยายามทำทุกอย่างให้ท่านสนใจให้ท่านมีความสุขค่ะ ให้ท่านได้สุขสบาย เงินทองเขาจะหามา support นี่คือความคิดของคนคนนี้เลยนะ เนี่ยเขาจะเปิดตัวท่านเลยนะคะไพ่หนึ่งไม้เพราะท่านเป็นหนึ่งเดียวที่เขาตัดสินใจแล้วและเลือกแล้วค่ะ อนาคตความสัมพันธ์นะคะไพ่พลังงานห้าดาบ แล้วก็เจ็ดดาบอาจจะมีประเด็นปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่บ้างหลายสิ่งหลายอย่างอาจต้องเคลียร์และจัดการและจัดการได้ไหม มันจะค่อยๆผ่านไปได้นะคะถ้าโดยเฉพาะคนเพิ่งเริ่มคบหากันไม่นานอาจจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่บ้างนะคะแต่แล้ว คุณก็สามารถก้าวข้ามปัญหานั้นเป็นการพิสูจน์คุณค่าของตัวคุณเองความยิ่งใหญ่เลยค่ะไพ่เดอะซันแล้วก็หนึ่งดาบค่ะชัยชนะเห็นไหมคุณความงามความดีของท่านความ ที่ท่านทำเขาเรียกเพื่อคนอื่นไม่ได้เป็นคนเห็นแก่ตัว เป็นคนมีหลักเกณฑ์กฎกติกาของตัวเองทำให้เป็นที่ยอมรับค่ะไพ่เดอะซัน หนึ่งดาบจึงชนะทุกปัญหา คนรักก็ศรัทธาในตัวท่านหรือคนในครอบครัวเขาก็ศรัทธาในตัวท่านนั่นเองนะคะ โอเคเรามาดูข้อความจากคนรักค่ะ เออเขาอยากจะบอกว่ายังไง เขาบอกว่าเขาทำดีที่สุดแล้วนะ เขาทำทุกอย่างเพื่อท่านแล้ว โปรดเข้าใจเขาด้วย แล้วอะไรอีก เขาบอกว่า อะไรก็ตามที่มันอาจจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น อาจจะเป็นการเข้าใจผิดของเขาหรือของคุณก็ได้ เขาขอโอกาสอีกครั้งนะคะ เอ่อเขาบอกว่าฉันอยากให้คุณกลับมา ฉันอยู่ไม่ได้หรอกถ้าไม่มีคุณนะคะ I wish you came back to me. I can't live without you. นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกนะ เอ่อเขาอยากเดินจากคุณไปเป็นบางครั้งที่เขาคิด อาจารย์มองนะ บางครั้งเขาอยากอยู่คนเดียวอะไรประมาณนี้ มันจะมีบางอารมณ์ที่อาจจะเครียดและคิดมากบ้าง อยากอยู่คนเดียวสักพัก อืม อยากเข้าใจตัวเอง อยากค้นหาตัวเองอ่ะ บางครั้งก็จะเป็นได้นะ คนเราเป็นบางอารมณ์ ที่ไม่เข้าใจตัวเองว่าจริงๆแล้วตัวเองต้องการอะไร ยังไงนะคะ แล้วเขายังบอกว่า ขอบคุณคุณมากเลย ที่ทำให้ฉันรู้ความหมายของคำว่ารักแท้ อ่า เขาก็คิดว่าคุณเป็นรักแท้ของเขาอ่ะ อ่า คุณคือสเปคของฉันเลย เห็นไหมคะ สรุปแล้วเขายังรักในตัวคุณอยู่เสมอค่ะ พลังงานไพ่ Romance Angel ค่ะ Romantic Feeling นะคะ ก็มีความรู้สึกว่าคุณมีพลังดึงดูดเขานะ Trust ความเชื่อถือศรัทธาต้องมีให้กันและกัน เขาก็เชื่อใจคุณนะ ไม่ใช่ว่าไม่เชื่อเนาะ เร็วๆเนี้ย เขาอะจะบอกความจริงทุกอย่างในใจเขาอะ ว่าเขารักและปรารถนาในคุณแค่ไหน เขาอยากไปท่องเที่ยวไปฮันนีมูนกับคุณ อยากแสดงความรัก ต่อคุณ และเขาคิดว่าคุณน่ะ คือคนที่คุ้นเคยกันมาตั้งแต่ อดีตชาติแล้วก็ได้ ไม่มีวันที่จะพลัดพรากจากกันหรอกค่ะ เพราะคุณมีพลังงานดึงดูด ให้เขาเข้าหาอยู่เสมอ เขามีความสุขทุกครั้งที่อยู่ใกล้คุณ นี่คือข้อความจากเขานะคะ ต่อด้วยดวงคนโสดค่ะ พลังงานดวงคนโสดชาวราศีมังกรนะคะ เอ่อราชาดาบค่ะ สี่ถ้วย อัศวินเหรียญ สองดาบ สิบถ้วย เอ่อพลังงานสวยมากเลยสิบถ้วยนะคะคนโสดคุณน่ะนะคะณตอนนี้ ราชาดาบนี้คือมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะอะไรก็ตามที่มันเคยผิดหวังนะคำว่าสี่ถ้วยเนี่ยมันไม่ได้ดังใจของคุณมันมีปัญหาบ้างนะแต่คุณไม่ได้คิดจะปิดกั้นตัวเองเลยสองดาบเนี่ยอาจจะเริ่มคุยกับใครบางคนนะคะ อัศวินเหรียญอาจจะเป็นชาวธาตุดินหรือชาวธาตุลมก็ได้ นะคะที่เข้ามาพูดคุยอยู่มีช้อยในการเลือกและคุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากมีครอบครัวแล้วก็ได้ นั่นคือความคิดของคุณอยากมีครอบครัวมีคู่อยากเปิดใจแล้วไม่ได้แปลว่า ความผิดหวังในอดีตจะมาบั่นทอนนะคะแบบนี้นะ ต่อไปยังไงอีก มีใครเข้ามาแล้ว ทำให้เกิดความรักเกิดขึ้นไหมปักนี้ พลังงานไพ่ห้าเหรียญ สามดาบเอาจริงๆยัง ยังเหมือนอ่านความรู้สึกที่เจ็บปวดในอดีตความ อืมอาจารย์มองบางที คนที่เคยเจอก็จะเข้าใจมากกว่าคนไม่เคยเจอความอกหักผิดหวังอะนะ อาจารย์มองว่าความล้มเหลวในอดีตนะนะ มันก็ทำให้คุณก็กล้ากลัวๆอยู่เหมือนกัน อืมราชินีถ้วยก็อาจจะมีใครเข้ามาแล้วคุณชอบมากๆเกิดขึ้นหกไม้ อยากครอบครองอยากรัก อยากมีความรัก เออ แต่ก็กลัวว่าเขารักเราจริงหรือเปล่า เราจะ มีความผิดหวังอีกครั้งหรือเปล่ากลัวที่สุดเลย กลัวคนเข้ามาแล้วไม่จริงใจคำว่าเจ็ดดาบ แต่แสดงว่ามีคนเข้ามาแล้วคุณเริ่มชอบแล้วล่ะค่ะแต่คุณแค่ไม่แน่ใจว่าเขา จะรักคุณจริงจังไหมอ่ะขอพลังงานที่จะเกิดขึ้นในอนาคตสำหรับคนที่เข้ามาครั้งนี้นะคะ คุณได้เปิดใจคุยกันแหละแต่คุณก็ยังไม่แน่ใจเนาะ พลังงานขึ้นแปดไม้ความสำเร็จนะคะไพ่ใบนี้เห็นแสงพระอาทิตย์สาดลงมาไหมคะ เติมเต็มความรักให้คุณเนี่ยโอ้โหคนนี้ก็มีความกระตือรือร้นที่จะ มอบความรักให้คุณที่จะทำให้คุณประทับใจ เขามีแรงผลักดันสูงมากเขาบอกว่าเขาจะรักมั่นยึดมั่นอยู่ที่คุณ เขากล้าที่จะเปิดตัวคุณ กล้าที่จะโชว์คุณกับใครๆค่ะว้าวดีมากเลยค่ะคนโสดต้องอย่างนี้สิได้เจอแบบนี้ดีเลยทำให้คุณมีความสุขแน่นอนโอเคต่อด้วยไพ่ออราเคิลไพ่มิราเคิลค่ะ พลังงานไพ่บอกว่าการ control นะคะ พลังงานใบถัดไปค่ะ ครอบครัวค่ะ คืออาจารย์มองว่าคุณน่ะทำอะไรคุณก็อยากที่จะสามารถ control ได้ควบคุมได้นะ เพราะคุณเป็นคนที่ เอ่อเหมือนกับมีพลังในการดูแลคนอื่นนะ ดูแลครอบครัวอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นทุกอย่างมัน เหมือนเป็นสิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบนะคะ ความรักก็เหมือนกัน ถ้ารักคุณก็พร้อมที่จะให้คุณรู้ความเคลื่อนไหวหรือมันไม่ถึงขั้นว่าไปชี้นิ้วสั่งการหรอก แค่อย่างน้อยอ่ะเราก็ได้รู้ความเคลื่อนไหวของกันและกัน เนี่ยรู้ว่า คุณทำอะไรอยู่ตรงไหน นะคะ ได้คุยกันได้เข้าใจกัน อืม นี่คือพลังงานบอกอย่างนั้นนะคะ แล้วคุณก็เข้มแข็งมากเลยค่ะ ไพ่ powerful ขี่นกอินทรีเลย คุณเฉลียวฉลาด ความเข้มแข็งความฉลาดความรู้จักเอาตัวรอดของคุณนะคะ จะทำให้คุณมีความสุขได้นะคะ คนที่เขาอยู่ใกล้เนี่ย เขาก็ เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไร เขามีความสุขแหละอะอาจารย์มองอย่างนั้นนะคะ อาจารย์ไม่ได้มองตามข้อความที่เขียนนะ อาจารย์มองจาก action ของไพ่ว่าคนคนนี้เขาอยากอยู่ใกล้คุณ เพราะเขาประทับใจในความรู้ความสามารถของคุณก็ได้ หรือแม้กระทั่งตัวคุณ คุณก็จะรักกับคนที่ต้องมีความรู้ความสามารถ นะคะ คุณประเด็นที่อาจารย์เห็นเนี่ย คุณเน้นที่ความสามารถค่อนข้างแบบมาอันดับแรก แล้วจากนั้นก็ความจริงใจค่ะ รักคุณก็ต้องรักครอบครัวของคุณด้วยอะไรประมาณนี้ นั่นคือสิ่งที่คุณจะเปิดรับสำหรับคนที่ เข้ามาแล้วสามารถเข้ามานั่งในใจคุณได้จะต้อง มี แบบนี้เลย ซึ่งไพ่ก็บอกแล้วว่า จะได้เปิดตัว เพราะคนนี้ก็ยอมรับและเปิดใจกับคุณนั่นเองนะคะ ขอให้ทั้งคนโสดและคนมีคู่มีความสุขสมหวังนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ